ทำเมนูปลาทีไรคาวทุกทีเลยนะคะ ต้องฟังคลิปนี้ค่ะ เกี่ยวละมื้อกับเมนู ไอ เอฟ ยี่สิบสามทับหนึ่งวันนี้จะเป็นเมนูต้มแซ่บปลานิลนะคะอันดับแรกเลยล้างให้สะอาดแล้วก็เอาเกลือนี่ถูไปที่หนังปลาเนี่ยเยอะๆเลย ล้างจนเมือกปลาหมดนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้แป้งมันเนี่ยล้างปลาอีกรอบหนึ่งค่ะ สะเด็ดน้ำแล้วก็แช่ตู้เย็นได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยทำอาหารเลยทันทีก็ต้มน้ำร้อนๆเนี่ยค่ะ ราดไปตรงปลาได้เลย ตามคลิปเลยค่ะทำแบบนี้นะคะ จะทำให้เมือกปลาไม่มีแล้วก็กลิ่นคาวเนี่ยหายไปหมดค่ะทำแบบนี้นะคะจะทำให้เวลาเราต้มปลาหรือว่าต้มแซ่บหรือว่าทำเมนูอะไรต่างๆนะคะ น้ำมันจะใสไม่ขุ่นแล้วก็ฟองเนี่ยไม่มีด้วย หรือถ้ามีฟองก็จะฟองน้อยนะคะ เราสามารถตักฟองนั้นออกได้ และที่สำคัญเลยนะคะ ก่อนที่จะนำมาปรุงอาหารก็คือต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ แล้วก็เอาเครื่องสมุนไพรลงไปก่อน อันนี้คือถ้าเป็นเมนูปลานะคะ เน้นย้ำว่าเครื่องสมุนไพรเยอะนิดนึงค่ะ น้ำเดือดๆก็เอาปลาสดๆเนี่ยลงไปได้เลยนะคะ แบบนี้จะทำให้ยิ่งไม่คาว ปลาค่อนข้างสุกง่ายค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องต้มไว้นาน กินร้อนๆจะบอกว่าอร่อยมาก